จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้าง บุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่ง กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรัก วันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับ รายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่า วันนี้เราขอดำเนินรายการเป็นเรื่องเล่าแทนละกันนะ อ่า ทุกวันก็จะเป็นตำหนิพระนะครับ เว้นช่วงบ้างก็ดี สำหรับเรื่องเล่าที่อำนาจจะเอามาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังเนี่ย จะเป็นเรื่องผีผีทั้งสางนะครับ ย้อนกลับไปประมาณสิบปีที่แล้ว ผมมีโอกาสได้รู้จักกับพี่สมบัตินะทำงานอยู่ในโรงงานเดียวกันที่นิคมบางปู แกเคยเล่าเรื่องหนึ่งให้ผมฟังนะครับ เรื่องนี้น่ากลัวมาก พี่สมบัติเนี่ยแกเดิมทีแล้วแกเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรี อาชีพเก่าแกก็เป็นชาวนาชาวไร่ ทำไปทำมาไม่พอใช้อะนะ เออ เป็นหนี้ซ้ำด้วยอีกต่างหาก แกก็เลยตัดสินใจทิ้งจอบทิ้งเสียมนะครับ ดั้งด้นมาหางานทำในกรุงเทพ แกบอกว่าเป็นลูกจ้างเขาดีกว่า ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ลงแต่แรงอย่างเดียว แล้วก็รอรับเงินเดือน ก็พออยู่ได้ พี่สมบัติเนี่ยแกชอบเล่าถึงอดีตสมัยแกเป็นเด็กๆ แกบอกสมัยก่อนนี่สนุกมากเลยอำนาจ ไม่ต้องไปรับรู้ความรู้สึกหรือแบกรับภาระอะไรทั้งสิ้น อ่ะ ตอนเป็นเด็กมันดีกันทุกคนแหละพี่น้องครับ นะฮะ เขาบอกกันว่าสมัยเป็นเด็กเนี่ยเราจะโหยหาแต่อนาคต พอเวลาใกล้จะหมดเนี่ยก็จะโหยหาแต่อดีต มันเป็นกันทุกคนสำหรับคนที่อายุเยอะ พี่สมบัติเนี่ยแกบอกว่าท้ายหมู่บ้านของแกเนี่ยห่างไปประมาณสักครึ่งกิโล มันจะมีดงป่ากล้วยขนาดใหญ่ อยู่ติดกับข้างถนนเลยพี่น้องครับ ซึ่งถนนเส้นนี้สามารถผ่านทะลุไปถึงกับอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมันมีหนังฉายกลางแปลนะ ซึ่งพอฉายเสร็จแล้วเขาก็จะขายยา อ่ะ ในยุคนั้นถ้าใครทันเนี่ยจะรู้กันดี แกก็เลยนัดแนะกับเพื่อนของแกเนี่ยเพื่อจะปั่นจักรยานไปดูหนัง ขาไปก็ใช้เส้นทางนี้ มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่มืด ปัญหาเนี่ยมันจะเกิดก็ตอนที่ขากลับนี่แหละ เพราะถนนที่แกใช้สัญจรกลับบ้านของแกเนี่ยสองข้างฝั่งเนี่ยเต็มไปด้วยป่าน้อยใหญ่ ขึ้นหนาทึบตลอดทางเลย มองไปมองมาก็นึกว่าเป็นป่าช้าดีๆ วันนั้นหนังกลางแปลเนี่ยฉายสองเรื่องสนุกมาก แกดูจนจบทั้งสองเรื่องเลย เออนะพอขากลับแกก็ชวนเพื่อนแกกลับ วันนั้นมากันสามคนจักรยานคนละคันนะนะ ก็พากันปั่นตามเส้นทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงดงป่ากล้วย อ่า พอถึงดงป่ากล้วยแกก็หยุดชะงัก เพราะว่า แสงไฟฉายที่แกพกมาเนี่ยมันส่องไปกระทบเป็นร่างเงาดำๆยืนตะคุ่มตะคุ่ม อยู่บริเวณถนนกลางป่ากล้วยเลย เออ แกก็ทีแรกแกคิดว่ามันเป็นคนที่ไปดูหนังมาอ่าแล้วเพิ่งกลับมาหรือเปล่า ก็ไม่ได้ตกใจกลัวอะไรมาก แต่ที่มันน่าแปลกก็คือร่างนั้นเนี่ย จะเดินไปข้างหน้าก็ไม่ไป ยืนหันหลังให้แล้วก็ โงเงนซ้ายทีขวาทีมันเสาไม่มีหลัก คราวนี้ละใจคอไม่ดีแล้ว ต่างคนต่างมองหน้ากันเฮ้ยมันผีหรือคนน่ะ เออนะครับแกก็เลยกล่าวถามให้ว่าใครน่ะ พอบอกว่าใครน่ะแค่นั้นแหละ ร่างเงาดำนั้นเนี่ยก็กระโจนหายเข้าไปในดงกล้วยคราวนี้เป็นที่รู้กัน รถจักรยานสามคันเนี่ยออกตัวโดยที่ไม่ต้องนัดหมาย แต่พี่สมบัติบอกโอ้โหซวยซ้ำแบบนี้ธรณีช่วยด้วย โซ่ของรถจักรยานเจ้ากรรมของแกเนี่ยยังไม่ทันออกตัวเลยมันหลุดแล้วเออคราวนี้แหละ ล้อวิ่งไม่ได้แล้วใช้ขาวิ่งแทนแล้วกัน แกบอกว่าแกสับตีนแตกตามรถเพื่อนแกไปติดๆในขณะที่วิ่งไปเนี่ยแกก็ได้ยินเสียงมีเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง วิ่งฝ่าดงกล้วยตรงมาที่แกสามคน คราวนี้แกบอกว่าขนคอแกลุกเป็นหน่อไม้ฝรั่งแล้วมีเท่าไหร่นี่ก็ใส่ให้หมดเลยอ่าปล่อยน็อตนะพี่น้องครับ <laughs> เออแกวิ่งตามรถเพื่อนแกไปติดๆนะนะ แกบอกว่าเผลอใจไม่ได้มองต้องมองด้วยความจำเป็นไม่รู้ว่าแกไปสะดุดอะไรสักอย่างนี่แหละก้อนขี้แต้หรือเปล่ากิ้งเป็นขนุนเน่าไม่มีราคาเลยเออนะครับซวยจริงๆแกบอกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนซวยซ่อนเงื่อน คราวนี้ก็ทั้งวิ่งทั้งคลานเป็นขี้ข้างๆหน้าฝนเลย <laughs> มารู้สึกตัวอีกทีนะพี่สมบัติเนี่ยแกเข้ามาอยู่ในเขตหมู่บ้านแล้ว หันไปข้างหลังเนี่ยแกเห็นเพื่อนแกปั่นจักรยานตามมาติดๆเลย ทีนี้เพื่อนแกบ่นเลยบอกโอ้โหไอ้บัตรมึงนี่วิ่งสู้ฟัดยิ่งกว่าหนังเฉินหลงซะอีก พี่บัตรแกก็ไม่ได้พูดอะไรนะแกเหนื่อยแกบอกว่า วันนี้ไม่ไหวแล้วขอแยกย้ายกลับบ้านก่อนแล้วกันเออ นะครับทีนี้ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านกันพอตกตอนเช้ามาเนี่ยพ่อแกบอกเลยว่าไอ้บัตรจักรยานมึงหายไปไหน พี่บัตรแกตื่นมาด้วยความเพลียนะแกก็บอกโอ้พ่อเมื่อคืนนี้ผีหลอกผม ผมทิ้งจักรยานไว้ตรงถนนใกล้ๆกับดงป่ากล้วยท้ายหมู่บ้านแต่พ่อไปเอาให้ผมหน่อย พ่อแกก็ส่ายหน้าแกบอกว่าโอ้โหไอ้นี่ดูหนังจนหลอนไปหมดแล้วอืม พ่อแกก็ตามไปเอารถกลับมาคืนให้อะนะ แกบอกว่าโอ้โหไอ้ห่า ปล่อยให้รถนอนเป็นหินอยู่กลางถนนเลยดีพวกไม่เอาไปขายไปเศษเหล็กกระบุญแล้ว พี่สมบัติเนี่ยแกเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้กับลุงเรืองฟัง ลุงเรืองเนี่ยแกเป็นภารโรงที่โรงเรียนที่แกเรียนอยู่แหละอืมลุงเรืองแกก็ ชักสีหน้าใส่เลยบอกโอ้โชคดีมากเลย เอ็งสามคนไม่โดนมันจกตูดจกด่าก็บุญแล้ว อาทีนี้ก็สงสัยเลยนะครับพี่สมบัติก็ถามมันเป็นตัวอะไรอะลุงเรือง ลุงเรืองแกเลยเล่าว่าท้ายหมู่บ้านของเราเนี่ยสมัยก่อนนี้มันมีสองผัวเมียที่เป็นชาวต่างด้าวเนี่ยมาเลี้ยงเป็ดรับจ้างเลี้ยงเป็ดทั่วไปเนี่ยแหละ ทีนี้วันดีคืนดีเนี่ย ไอ้ผัวเนี่ยก็เกิดไปเล่นชู้สู่ชายอะไรประมาณเนี้ยหนีตามผู้หญิงไป เมียก็เกิดตอมใจเนี่ยไปผูกคอตายอยู่กลางต้นไม้ตรงดงป่ากล้วยพอดีเลย พวกเองไม่เชื่อเนี่ยเองลองเข้าไปในดงป่ากล้วย ตาบุญเนี่ยเขาไม่กล้าจ้างคนงานมาการกล้วยเลยก็เลยปล่อยให้ที่ตรงนั้นน่ะรกร้างเป็นดงกล้วยหนาทึบเลยแกก็เลยตั้งศาลไว้ให้เป็นศาลเบ้อเร่อเท่อเลยอ่ะถ้าพวกเองไม่เชื่อเนี่ยเองก็ลองเข้าไปดูได้ ทีนี้พี่สมบัติแกก็ บอกว่าบ้าหรือเปล่า ลุงเรืองจะให้ผมเข้าไปดูทำไมวันนั้นผมรอดมาเนี่ยก็ถือว่าบุญหัวแล้ว เออนะครับแต่เรื่องนี้มันก็ผ่านไปหลายปีแล้วนะครับจนแกเป็นวัยรุ่นแล้วก็ ผันตัวเองจากชาวไร่ชาวนาเนี่ยเข้ามาทำงานในกรุงเทพ แกก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ผมฟังนะครับไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกหรือเรื่องอะไรก็ช่างแหละแต่อยากให้พี่น้องฟังเป็นความบันเทิงพอเนาะไม่ต้องไปคิดมากวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังผมนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่เนี่ย ผมจะหาเรื่องพี่ผีทั้งสางเนี่ยมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับฟังอีกเออนะครับวันนี้ก็เล่าผิดเล่าถูกก็ต้องกราบประทานโทษพี่น้องด้วยเพราะว่าผมเล่าตามฟิลผมนะเท่าที่ผมจำได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กดติดตามเพจอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่าและอย่าลืมช่อง YouTube ผมด้วยนะตอนนี้เงียบเหงาเหลือเกินเลยนะครับยิ่งกว่าในป่าช้าอีก วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ